สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเผยค่ารักษาอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตใช้ศาสตร์ทางเลือกช่วยเหลือผู้ป่วยจากกรณีปรากฏคลิปอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตรักษาชาวบ้านที่มีอาการปวดบ่าไหล่ด้วยการใช้ฝ่ามือตบไปที่บ่าทั้งสองข้างพอถามชาวบ้านที่รักษาว่าเป็นยังไงชาวบ้านตอบกลับมาว่าดีซึ่งทางเพจที่เผยแพร่คลิปยังระบุข้อความอีกว่าคนป่วย 2,000 กว่าคนตบตบหายถีบถีบหายวันนี้ที่วัดภูม่านฟ้าอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นอกจากนี้ยังมีคลิปอาจารย์เอกรักษาโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นให้ชาวบ้านด้วยการให้นอนคว่ำกับพื้นแล้วใช้เท้าถีบชาวเน็ตที่ดูคลิปบางส่วนก็เชื่อว่าอาจารย์รักษาหายจริงหรือไม่และหากชาวบ้านหยุดการรักษาแพทย์แผนปัจจุบันอาการอาจจะหนักกว่าเดิมล่าสุดมีผู้ป่วยที่ได้รับการรักษากับอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตได้ออกมาเปิดเผยจำนวนเงินค่ารักษาอาจารย์เอกจะคิดรายละ 5,000 บาทนอกจากนี้ยังกล่าวต่ออีกว่าคนที่รักษาไม่หายสามารถมาขอเงินค่ารักษาคืนได้ซึ่งวิธีการรักษาของอาจารย์เอกคือการใช้นิ้วคลึงรอบดวงตาแล้วใช้นิ้วกดตามหัวตาหรือรอบเปลือกตาโดยตอนนี้อาจารย์เอกกำลังเตรียมเอกสารขอขึ้นทะเบียนเป็นศาสตร์พลังจิตในการรักษาอย่างถูกต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ